มาต่อที่อินเตอร์นิวส์นะครับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่เพิ่งจะเป็นคุณแม่ไปหมาดๆกับพระเอกหนุ่มหล่อนะครับอย่างไรอันกอสลิงนะครับแน่นอนครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยก็มีลูกกันไปนะครับก็เก็บตัวอยู่นานนะครับตอนนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกแล้วละครับ นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่นะครับอย่าง Eva Mendes นะครับที่เก็บตัวเงียบหลังจากคลอดลูกสาวคนแรกของเธอกับพระเอกหนุ่มหล่อไรอันกอสลิงครับล่าสุดนี้ Eva Mendes ก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับน้องเอสเมรันดาอามาดากอสลิงครับลูกสาวที่เพิ่งจะเกิดไปนะครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่านะครับมีการถ่ายภาพแฟชั่นเซ็ตเป็นครั้งแรกหลังจากที่คลอดลูกสาวครับกับ The Violet Flies ครับ Eva Mendes นะครับให้สัมภาษณ์ติดตลกว่าค่ำคืนอันสุดเหวี่ยงของเธอนั้นจบลงไปนานแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับพอมีลูกแล้วทุกคืนคืออะไรที่สุดเหวี่ยงในชีวิตของเธอเลย เพราะเธอนั้นเนี่ยเหนื่อยมากๆในการที่ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยง แต่ว่าในอนาคตครับก็ไม่แน่อาจจะจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยเหมือนกันครับ ส่วนถ้าเกิดพูดถึงวิธีการเลี้ยงลูกของเธอนั้นนะครับ เธอก็อ่านเอาจากในอินเทอร์เน็ต โดยชอบอ่านความเห็นของแม่ๆคนอื่นๆครับ เพราะว่าเธอรู้สึกสงบ และทำให้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว
Did someone hack into Eva Mendes' baby monitor?
เธอยังบอกถึงเหตุผลนะครับ ในการตั้งชื่อให้ลูกสาวของเธอ
Because the normally super private celebrity is opening up about motherhood for the first time.
ว่าเอสเมรัน ดาเพราะ ว่าเธอและไรอัน กอสลิงเนี่ย ก็ชอบนิยายเรื่องเดียวกันก็คือ
The 40-year-old tells Violet Gray all about her new adventure in family life with baby daughter Esmeralda, and she reportedly says she's completely exhausted and she thought her wild nights were over, but these are some of the wildest nights she's ever had.
The Hunchback of Notre Dame ของ Victor Hugo ซึ่งเอสเม รันดานะครับคือชื่อของนางเอกของเรื่อง ครับ ทั้งคู่คิด ว่าชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่ เพราะดีส่วน ชื่อกลางที่มีว่าอามาดา
Wait, but come on, what about nanny help and assistance and other celebrity privileges?
ก็เป็นชื่อ ของคุณยายของอีวา ครับ แล้วก็ยังมีความหมายว่าผู้เป็นที่รักในภาษา
Well, not her.
สเปนอีกด้วยแหละ
She and baby daddy Ryan Gosling have reportedly opted to tough it out by themselves.
ครับ ส่วนเรื่อง ที่ เธอแล้วก็ไรอันนะครับต่างเก็บตัวเงียบมากๆ หลังจากที่มีลูกด้วย
Eva tells the magazine, "I'm doing it without a nanny for now, but I'm open to the idea of having a nanny in the future.
กัน นั้นเนี่ยเพราะ ว่าทั้งคู่ ต่างอยากจะให้ความ เป็นส่วนตัวกับ ลูกให้มากที่สุด
For me, that part of being a mother at this stage is the struggle of not being able to sleep and not knowing what I'm doing and really going through it with her and battling out those nights."
เพราะว่าเธอ รู้ดีนะครับว่าพอโตขึ้นมาเนี่ย ลูกสาวของเธอ ก็คง ต้องมีคนเฝ้าติดตาม ชีวิตของเธอเนี่ยเป็น อย่างมากแน่นอน ดังนั้นตอนนี้ทั้งคู่ก็เลย อยากจะรักษาความเป็น ส่วนตัวเอาไว้ให้
So while Eva is soothing her daughter, she's reportedly soothed by the idea she's not alone and other moms know her challenge.
ได้มากที่สุดครับ
We're sure Eva will be one of the best moms ever.
ก็เนี้ยแหละนะ คือถ้าเกิดสมมติว่า ไปเปิดเผยตั้งแต่แรกบางทีอาจจะแบบว่าสร้างความรำคาญและลำบากใจ
ครับ บางทีแบบลูกเขาแบบโตขึ้นมาเจอปาปารัสซี่นี่คงแบบชีวิตลำบาก
อืม เนอะจริง
นะครับ